สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกของเราในวันนี้นะคะ กับคำถามที่ดิฉันเชื่อว่าหลายคนคงเคยนึกสงสัย หรืออาจจะเคยได้ยินคนพูดถึงกันบ่อยๆค่ะว่า เอ๊ะ ตามหลักพระพุทธศาสนาแล้วเนี่ย คนเรานี่เอ่อสามารถเลือกเกิดได้จริง ๆ หรือเปล่าคะ
ครับ เป็นคำถามที่เอ่อชวนให้ขบคิดไม่น้อยเลยนะครับ เพราะมันเกี่ยวพันกับความเชื่อเรื่องกรรม การเวียนว่ายตายเกิด ซึ่งถือเป็นแกนสำคัญมากๆในพุทธศาสนาเลยทีเดียวครับ วันนี้เราจะมาลองสำรวจจากหลักฐานในคำสอนโดยตรงเลยนะครับ คือจากพระไตรปิฎกเพื่อทำความเข้าใจประเด็นนี้กันให้ชัดเจนขึ้นครับ ว่ากลไกจริง ๆ มันเป็นอย่างไรกันแน่
น่าสนใจมากค่ะ เพราะมันมีหลายแง่มุมเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ทั้งเรื่องกรรมที่เราทำไป การเกิดใหม่ แล้วก็เรื่องเออความปรารถนาความอยากที่จะไปเกิดในที่ที่ดีๆ ด้วย อย่างที่บางคนอาจจะเคยได้ยินว่า เอ๊ะอยากไปเกิดประเทศนั้นประเทศนี้
ครับครับ
เราจะมาดูกันว่าคำสอนจริง ๆ ว่าไว้อย่างไร มีเงื่อนไขอะไรบ้าง แล้วเราจะเอาความเข้าใจนี้ไปปรับใช้กับชีวิตปัจจุบันของเราได้อย่างไรบ้างค่ะ
ใช่เลยครับ รวมถึงความเข้าใจผิดที่อาจจะมีอยู่บ้างเกี่ยวกับเรื่องกรรม แล้วก็เป้าหมายที่แท้จริงของการปฏิบัติในทางพุทธศาสนานั้น คืออะไรกันแน่ เอาละครับ ถ้าจะเริ่มทำความเข้าใจเรื่องนี้กันจริง ๆ อย่างจังเนี่ย คงต้องเริ่มจากหลักการพื้นฐานที่สุดเลยนะครับ ที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ชัดเจนมากๆว่า สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ตรงนี้มีความหมายที่ลึกซึ้งยังไงบ้างครับ
ค่ะ หลักการนี้เป็นเหมือนหัวใจสำคัญเลยนะคะ ในคำสอนก็ได้ขยายความไม่ชัดเจนมากค่ะว่า สัตว์ทั้งหลายเนี่ยมีกรรมเป็นของของตนเองนะคะ เป็นผู้รับผลของกรรมนั้น มีกรรมเป็นแดนเกิดหรือเป็นจุดกำเนิด มีกรรมเป็นเหมือนเผ่าพันธุ์ แล้วก็มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยด้วย
อืม
คือไม่ว่าเราจะทำกรรมดีหรือกรรมชั่ว ผลนั้นก็จะติดตามเราไปเหมือนเงาตามตัวเลยค่ะ หลีกเลี่ยงไม่ได้
ครับ ชัดเจนมาก แล้วตัวกรรมเองนี่แหละครับ คืออะไรกันแน่ ในทางพุทธศาสนา อะไรคือสิ่งที่เราเรียกว่ากรรมครับ
พระพุทธเจ้าทั้งทรงชี้ไปที่เจตนาค่ะ คือความตั้งใจ ความจงใจที่อยู่เบื้องหลังการกระทำของเรานั่นเอง ท่านตรัสว่าภิกษุทั้งหลายเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรม
อ๋อ เจตนา
ค่ะ เมื่อเรามีเจตนาแล้วเนี่ยเราก็จะกระทำการนั้นๆออกมา ไม่ว่าจะทางกาย ทางวาจา หรือแม้แต่คิดอยู่ในใจทั้งหมดนี้คือกรรมหมดเลยค่ะ ไม่ใช่แค่การกระทำทางกายที่เราเห็นเห็นกันเท่านั้น
เข้าใจครับ คือเน้นที่ความตั้งใจเป็นหลักเลยนะครับ ไม่ใช่แค่ action ภายนอกอย่างเดียว ทีนี้มีคำสอนหนึ่งที่มักจะถูกยกมาพูดถึงกันบ่อยๆ ที่เปรียบเทียบว่ากรรมเหมือนผืนนา วิญญาณเหมือนเมล็ดพืช ตัณหาเหมือนยางเหนียว ตรงนี้เอ่อดูเหมือนจะเปิดช่องให้ตีความได้ไหมครับว่า เราสามารถเลือกผืนนาหรือภพชาติที่เราจะไปเกิดได้
อืม เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดเจนมากๆเลยนะคะ แต่ถ้ามองในมุมนี้มุมเดียวอาจจะยังไม่ครบถ้วนเท่าไหร่ค่ะ เพราะในคำสอนเดียวกันนั้น ท่านก็อธิบายต่อไปอีกว่า กรรมต่างชนิดกันก็ย่อมนำไปสู่ภพภูมิที่ต่างกันออกไปนะคะ
ครับครับ
อย่างเช่น กรรมที่ส่งผลในระดับกามภพ คือภพที่ยังเกี่ยวข้องกับกามคุณ ความสุข ทางวัตถุ ทางประสาทสัมผัสก็จะนำไปเกิดในกามภพ แต่ถ้าเป็นกรรมที่ละเอียดขึ้นไป เป็นกรรมในระดับรูปฌานอรูปฌานก็จะนำไปเกิดในภพที่สูงขึ้นไปตามลำดับ คือรูปภพหรืออรูปภพค่ะ
ถูกต้องเลยครับ มันเหมือนกับว่าคุณภาพของกรรมที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยแหละครับ เปรียบเหมือนคุณภาพของเมล็ดพืช แล้วก็การสั่งสมเหตุปัจจัยต่างๆ ก็เปรียบเหมือนกับการเตรียมดิน เตรียมผืนนาที่ดี
อ๋อค่ะ
ปัจจัยเหล่านี้ต่างหากครับ ที่เป็นตัวกำหนดว่าเมล็ดพืชคือวิญญาณเนี่ยจะไปงอกเงยในผืนนาหรือภพภูมิแบบไหน ไม่ใช่ว่าเราอยากได้นาผืนไหนก็เอานิ้วไปชี้เลือกได้เลยทันที แต่มันคือการสร้างเหตุให้สอดคล้องกับผลที่เราต้องการมากกว่าครับ
เข้าใจแล้วค่ะ
เหมือนกับว่าเราอยากปลูกข้าว เราก็ต้องเตรียมนาให้ดี ต้องเอาเมล็ดข้าวไปหว่าน จะไปหว่านเมล็ดถั่วแล้วหวังจะได้ข้าว มันก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ ชัดเจนขึ้นมากเลยค่ะ คือเราไม่ได้เลือกปลายทางโดยตรง แต่เราเลือกการกระทำหรือการสร้างเหตุในปัจจุบัน ซึ่งการกระทำนั่นแหละค่ะ ที่จะเป็นตัวกำหนดปลายทางหรือภพภูมิที่เราจะไปเกิดเองโดยอัตโนมัติตามกฎแห่งกรรมนั่นเอง
ใช่เลยครับ ตรงประเด็นนั้นเลย ดังนั้นคำถามที่ตามมาก็คือว่า แล้วถ้าเราอยากไปเกิดในภพภูมิที่ดีๆ ที่เรียกว่าสุคติ หรือบางคนอาจจะนึกภาพไปถึงสถานที่ที่เจริญมากๆ ในโลกมนุษย์นี่แหละครับ เราจะต้องสร้างเหตุหรือสั่งสมบุญแบบไหน ที่จะส่งผลให้เราไปสู่ภพภูมิเหล่านั้นได้ครับ
ในคำสอนก็มีอธิบายไว้ละเอียดเลยนะคะ ถึงเหตุที่ทำให้มนุษย์เราเกิดมาแตกต่างกัน ทั้งรูปร่างหน้าตา อายุขัย ฐานะ สติปัญญาต่างๆ ค่ะ
ครับ มีอะไรบ้างครับ พอจะยกตัวอย่างได้ไหม
ค่ะ อย่างเช่น การที่เราไม่ฆ่าสัตว์ ไม่เบียดเบียนชีวิตผู้อื่น ผลบุญข้อนี้ก็จะส่งผลให้เรามีอายุยืนยาว มีสุขภาพดี ไม่ค่อยมีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนค่ะ
อืม แล้วเรื่องอื่นๆล่ะครับ เช่น ความร่ำรวย ความสวยงาม หรือว่าสติปัญญา
มีค่ะ อย่างเช่น การเป็นคนไม่มักโกรธ ไม่ผูกโกรธ ไม่ริษยาคนอื่น ก็จะส่งผลให้มีผิวพรรณผ่องใส หน้าตาน่ามอง มีคนนับหน้าถือตามีศักดามาก
ครับ
ส่วนการให้ทาน การบริจาควัตถุต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นข้าว น้ำ เสื้อผ้า ยารักษาโรค ที่อยู่อาศัย หรือสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ สิ่งเหล่านี้ก็เป็นเหตุโดยตรงเลยค่ะ ที่จะทำให้เกิดมามีทรัพย์สมบัติมาก มีโภคทรัพย์ไม่ขัดสน
อ๋อ การให้ทานนี่เอง
ใช่ค่ะ แล้วก็การเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตน รู้จักให้เกียรติผู้ที่ควรเคารพ เช่น พ่อแม่ ครูบาอาจารย์ ผู้มีคุณธรรม ก็จะทำให้เกิดในตระกูลที่ดี มีสถานะทางสังคมสูง ส่วนการใฝ่รู้ หมั่นศึกษาหาความรู้ สอบถามผู้รู้ ผู้มีปัญญา ถึงสิ่งที่เป็นประโยชน์ สิ่งที่เป็นโทษ อะไรควรทำ อะไรไม่ควรทำ ก็เป็นเหตุให้เกิดมามีสติปัญญาดีค่ะ
โอ้โห จะเห็นว่าทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันหมดเลยนะครับ การกระทำดีเหล่านี้เนี่ยไม่ใช่แค่ส่งผลดีในปัจจุบันเท่านั้น แต่ยังเป็นการสั่งสมบุญ ซึ่งพระพุทธเจ้าก็ตรัสรับรองไว้นะครับว่าการสั่งสมบุญนำสุขมาให้
ค่ะ
ทั้งความสุขในโลกนี้ แล้วก็ยังเป็นเหมือนเสบียง เป็นที่พึ่งสำคัญของเราในโลกหน้า หรือในภพชาติต่อๆไปด้วยนะครับ
แล้วถ้าเกิดมีคำถามแบบเจาะจงมากๆเลยล่ะคะ อย่างที่เกริ่นไปตอนต้นว่าอยากจะไปเกิดในประเทศที่พัฒนาแล้วมากๆ อย่างเช่นอเมริกาแบบนี้ พอจะมีทางเป็นไปได้ไหมคะ ต้องทำบุญแบบไหนเป็นพิเศษ หรือว่าต้องอธิษฐานยังไงหรือเปล่าคะ
ครับ อันนี้เป็นคำถามที่น่าสนใจมากๆ แล้วก็อาจจะอยู่ในใจของหลายๆ คนนะครับ คือในพระไตรปิฎกเนี่ยท่านไม่ได้ระบุชื่อประเทศตามภูมิศาสตร์ปัจจุบันแบบนั้นนะครับ อย่างเช่นอเมริกาหรือประเทศอื่นๆ
อ๋อค่ะ
แต่ท่านจะกล่าวถึงการไปเกิดในสุคติ หรือการเกิดในตระกูลสูง ซึ่งคำเหล่านี้มีความหมายกว้างกว่าแค่สถานที่ทางภูมิศาสตร์ครับ มันหมายถึงสภาพแวดล้อมโดยรวมที่ดี ที่เอื้ออำนวยต่อการดำรงชีวิตอย่างมีความสุข ปลอดภัย และก็ที่สำคัญมากๆ คือ เอื้อต่อการสร้างบุญกุศลเพิ่ม และการปฏิบัติธรรมต่อไปได้ง่ายครับ
อืม
ซึ่งการเกิดในที่ที่มีความพร้อมด้านวัตถุต่างๆ มีโอกาสทางการศึกษาที่ดี มีสภาพสังคมที่ค่อนข้างสงบสุข มีระบบยุติธรรมที่ดี ซึ่งอาจจะสอดคล้องกับลักษณะบางอย่างของประเทศที่เจริญแล้วอย่างที่เราพูดถึงกันเนี่ย ก็ล้วนเป็นผลมาจากบุญที่เราสร้างเหตุปัจจัยไว้ดีแล้วทั้งสิ้นนะครับ
ค่ะ
ทั้งเรื่องการให้ทาน การรักษาศีลอย่างเคร่งครัด การไม่เบียดเบียนใคร การมีปัญญาจากการศึกษาธรรมะ หรือการช่วยเหลือผู้อื่น มันเป็นผลรวมๆกันครับ ดังนั้นหัวใจสำคัญก็คือการสร้างเหตุที่ถูกต้องที่หลากหลาย ไม่ใช่การตั้งเป้าอธิษฐานเจาะจงแค่ตัวสถานที่เพียงอย่างเดียวครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือเน้นที่การสร้างคุณสมบัติที่ดีในตัวเรา ผ่านการทำกรรมดีต่างๆ ซึ่งคุณสมบัติเหล่านั้นล่ะค่ะ ที่จะดึงดูดให้เราไปเกิดในสภาพแวดล้อมหรือสังคมที่สอดคล้องกันเอง ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนในโลกก็ตาม มากกว่าการจะไปล็อกเป้าหมายว่าต้องเป็นประเทศนั้นประเทศนี้เท่านั้น
ถูกต้องครับใช่เลย มันเป็นเรื่องของเหตุปัจจัยที่ต้องสอดคล้องกันอย่างนั้น ทีนี้มันก็มีอีกสถานการณ์หนึ่งที่น่าคิดเหมือนกัน คือ แล้วถ้าเรารู้สึกว่าบุญเราอย่างน้อย หรือว่าปัจจุบันเราอาจจะเกิดมาในสภาพแวดล้อมที่ไม่ดีเท่าไหร่ ไม่ค่อยเกื้อกูลต่อการทำความดี หรือการพัฒนาตัวเองเลย จะมีทางแก้ไขหรือว่าเริ่มต้นใหม่ได้อย่างไรบ้างครับ ในมุมมองของพุทธศาสนา
พระพุทธเจ้าท่านทรงให้กำลังใจในเรื่องนี้มากๆเลยค่ะ มีคำสอนเรื่องบุคคลสี่จำพวก ที่ท่านเปรียบเทียบชีวิตคนเหมือนการเดินทางจากความมืดไปสู่ความสว่าง หรือจากสว่างไปสู่ความมืดได้เหมือนกันค่ะ
อืม ยังไงครับ
จุดสำคัญก็คือว่า แม้คนคนหนึ่งจะเกิดมาในตระกูลที่อาจจะไม่ได้สูงส่ง ยากจนข้นแค้น อาจจะมีรูปร่างหน้าตาผิวพรรณที่ไม่น่ามองนัก ซึ่งเปรียบเหมือนการมาจากมืดนะคะ
ครับ
แต่ถ้าคนคนนั้นพอรู้ตัวแล้ว ตั้งใจประพฤติตัวใหม่ ทำแต่ความดีทางการวาจาใจในปัจจุบัน คือพยายามสร้างกรรมดีใหม่ให้มากๆเนี่ย เขาก็สามารถที่จะไปสู่ภพภูมิที่ดี ไปสู่สุคติในอนาคตได้ค่ะ ซึ่งก็คือการไปสู่สว่างนั่นเอง
โอ้โห ตรงนี้สำคัญมากเลยนะครับ มันแสดงให้เห็นว่ากรรมในอดีต หรือชาติกำเนิดเนี่ย ไม่ได้กำหนดอนาคตเราแบบตายตัวร้อยเปอร์เซ็นต์เลย กรรมในปัจจุบันนี่แหละครับ ที่มีพลังเปลี่ยนแปลงได้จริง
ใช่เลยค่ะ แล้วในทางกลับกันก็เหมือนกันนะคะ คนที่เกิดมาพร้อมทุกอย่างเลยในตระกูลสูง ร่ำรวย มีหน้ามีตา มีโอกาสดีๆ ซึ่งเปรียบเหมือนมาจากสว่าง
ๆ ครับ
แต่ถ้าคนคนนั้นประมาทมัวเมา หลงระเริงในสิ่งที่มีอยู่ ทำแต่ความชั่ว ทุจริตต่างๆ เบียดเบียนคนอื่น ก็สามารถนำพาตัวเองไปสู่อบายภูมิ ไปสู่ความมืดมนในอนาคตได้เหมือนกันค่ะ อันนี้ก็คือการไปสู่มืด
ชัดเจนมากๆเลยครับ ว่าไม่ว่าจุดเริ่มต้นของเราจะเป็นอย่างไร โอกาสในการสร้างอนาคตที่ดีขึ้น หรืออาจจะแย่ลง มันอยู่ที่การกระทำในปัจจุบันของเรานี้เองจริง
ถูกต้องที่สุดค่ะ ดังนั้นแม้ว่าเราจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากแค่ไหน สิ่งสำคัญที่สุดคือต้องตั้งหลักให้ดี พยายามรักษากายวาจาใจของเราให้สุจริตเข้าไว้ ไม่ทำบาปอกุศลเพิ่ม แล้วก็พยายามสร้างบุญกุศลเท่าที่กำลังและโอกาสของเราจะอำนวย
ๆ ครับ
มีหลักการที่พระพุทธองค์ทรงสอนให้พิจารณาก่อนทำกรรม ขณะทำ และหลังทำอยู่เสมอเลยค่ะว่า การกระทำนั้นๆ มันเบียดเบียนตัวเองไหม เบียดเบียนผู้อื่นหรือเปล่า เป็นไปเพื่อโทษหรือเพื่อประโยชน์ ถ้าเป็นสิ่งไม่ดีมีโทษก็ให้ละเว้นเสีย แต่ถ้าเป็นสิ่งที่ดีมีประโยชน์ก็ให้พยายามทำให้มากขึ้น ทำให้สม่ำเสมอค่ะ
เข้าใจครับ แล้วถ้ามองไปไกลกว่านั้นอีกหน่อยล่ะครับ สมมุติว่าในชาตินี้เนี่ยการสร้างเหตุของเราอาจจะยังไม่เพียงพอที่จะไปถึงเป้าหมายที่เราหวังไว้มากๆ อย่างการไปเกิดในสุคติ หรือยังไม่สามารถบรรลุนิพพานได้ในชาตินี้ จะต้องทำอย่างไร เพื่อสร้างเส้นทางไปสู่เป้าหมายที่สูงขึ้นในชาติหน้า หรือเพื่อเป้าหมายสูงสุด คือการสิ้นสุดการเวียนว่ายตายเกิดไปเลยครับ
สำหรับหนทางสู่เป้าหมายสูงสุดนั้น มีเพียงทางเดียวเท่านั้นค่ะที่พระพุทธเจ้าทรงชี้ไว้ ก็คืออริยมรรคมีองค์แปด หรือมรรคมีองค์แปดที่เราคุ้นเคยกันดีนี่แหละค่ะ
ครับ อริยมรรคมีองค์แปด
ซึ่งก็คือข้อปฏิบัติอันประเสริฐแปดประการที่จะนำไปสู่ความดับสิ้นไปของกรรมและความทุกข์ทั้งปวงได้อย่างแท้จริงค่ะ ประกอบไปด้วยสัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบ สัมมาสังกัปปะ ความดำริชอบ สัมมาวาจา วาจาชอบ สัมมากัมมันตะ การกระทำชอบ สัมมาอาชีวะ การเลี้ยงชีพชอบ สัมมาวายามะ ความเพียรชอบ สัมมาสติ ความระลึกชอบ และสัมมาสมาธิ สมาธิชอบค่ะ
การเดินตามทางสายกลางหรืออริยมรรคมีองค์แปดนี้ แม้ว่าเราอาจจะยังไม่เห็นผลสำเร็จในการบรรลุนิพพานในชาตินี้ทันที แต่ก็ถือว่าเป็นการสร้างเหตุปัจจัยที่ดีที่สุด ที่จะนำพาเราไปสู่ภพภูมิที่ดียิ่งยิ่งขึ้นไป และเป็นหลักประกันว่าเรากำลังเดินอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้องแล้ว สู่การดับทุกข์อย่างแท้จริงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ การปฏิบัติตามอริยมรรคมีองค์แปดนี่แหละค่ะ คือการสร้างกรรมชนิดพิเศษที่ในทางธรรมะเรียกว่า กรรมไม่ดำไม่ขาว เป็นไปเพื่อความสิ้นกรรม
อืม กรรมไม่ดำไม่ขาว
ค่ะ คือเป็นกรรมที่ไม่ส่งผลให้ต้องวนเวียนเกิดในภพภูมิต่างๆ ต่อไปอีก แต่จะเป็นกรรมที่นำไปสู่การหลุดพ้นโดยตรงเลยค่ะ
น่าสนใจมากครับ ทีนี้ในเรื่องของความเชื่อต่างๆ เกี่ยวกับกรรมเนี่ยครับ มีอะไรที่เราควรจะระมัดระวังเป็นพิเศษไหมครับ หรือมีความเข้าใจผิดๆอะไรบ้าง ที่อาจจะทำให้เราปฏิบัติผิดทางไปได้
มีแน่นอนค่ะ อันนี้สำคัญมากเหมือนกัน พระพุทธเจ้าท่านทรงชี้ให้เห็นถึงความเชื่อที่ผิดพลาด หรือที่เรียกว่ามิจฉาทิฏฐิอยู่สามแบบหลักๆเลยนะคะ ที่จะทำให้คนเราประมาท หรือไม่เห็นคุณค่าของการทำความดีในปัจจุบันค่ะ
ครับ มีอะไรบ้างครับ
แบบแรกคือ เชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับเราในปัจจุบันเนี่ยเป็นเพราะกรรมเก่าเท่านั้น ปุพเพกตะเหตุวาท ถ้าเชื่อแบบนี้สุดโต่งไปเลย ก็จะกลายเป็นคนหมดอาลัยตายอยากค่ะ คิดว่าทำดีไปก็เท่านั้นแหละ เพราะทุกอย่างมันถูกกำหนดไว้หมดแล้ว แก้ไขอะไรไม่ได้
อืม ทำให้ไม่พยายาม
ใช่ค่ะ แบบที่สองคือ เชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเพราะเทพเจ้าบันดาลหรืออำนาจภายนอกบางอย่าง อิสลอนิมานเหตุวาท ถ้าเชื่อแบบนี้ก็จะมัวแต่อ้อนวอนรอคอยโชคชะตา ไม่ยอมลงมือสร้างเหตุด้วยตัวเองค่ะ
ครับ รอปัจจัยภายนอกอย่างเดียว
และแบบที่สามคือ เชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นมาลอยๆเอง ไม่มีเหตุไม่มีปัจจัย อเหตุปัจจัยวาท อันเนี้ยก็จะทำให้ใช้ชีวิตไปวันๆอย่างไร้เป้าหมาย ขาดความรับผิดชอบค่ะ
ซึ่งพระพุทธองค์ก็ทรงปฏิเสธความเชื่อที่มันสุดโต่งเหล่านี้ทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ เพราะมันบิดเบือนความจริงเรื่องกฎแห่งกรรม ที่เน้นความสำคัญของเจตนา และการกระทำในปัจจุบันของเราเองเป็นหลัก
ถูกต้องค่ะ
และท่านยังชี้ให้เห็นด้วยว่า สุขทุกข์ที่เราได้รับในปัจจุบันเนี่ยมันไม่ได้มาจากกรรมเก่าเพียงอย่างเดียวนะครับ แต่มันยังมีปัจจัยอื่นๆในปัจจุบันเข้ามาเกี่ยวข้องอีกมาก เช่น ความเพียรพยายามของเราเอง การตัดสินใจของเราในสถานการณ์ต่างๆ หรือแม้แต่ปัจจัยภายนอกที่เราควบคุมไม่ได้ อย่างสภาพแวดล้อมดินฟ้าอากาศ อุบัติเหตุก็มีส่วนด้วยเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ไม่ใช่แค่กรรมเก่าเพียวๆเลย ทีนี้อาจจะมีคนสงสัยต่อนะคะว่า แล้วการที่เรามานั่งเรียนรู้ทำความเข้าใจเรื่องกรรม เรื่องการเกิดใหม่ว่าเลือกได้ไม่ได้แบบที่เราคุยกันอยู่นี่ มันจำเป็นแค่ไหนกันนะ ถ้าเราไม่รู้เรื่องพวกนี้เลยชีวิตจะเป็นอะไรไหมคะ แล้วการรู้เรื่องนี้เนี่ยมันจะช่วยให้เราทุกข์น้อยลงได้จริง ๆ หรือเปล่าคะ
ครับ เป็นคำถามที่ดีมากครับ การเข้าใจเรื่องกามอย่างถูกต้องตามที่พระพุทธเจ้าทรงสอนนั้น ผมคิดว่ามีประโยชน์อย่างมหาศาลเลยนะครับ อย่างน้อยที่สุดเนี่ยมันช่วยให้เราเข้าใจความเป็นเหตุเป็นผลของสิ่งต่างๆ ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราและคนรอบทางได้ดีขึ้นมากๆ
ค่ะ
มันทำให้เรามองเห็นความเชื่อมโยงระหว่างการกระทำในอดีตกับผลลัพธ์ในปัจจุบัน แล้วก็การกระทำในปัจจุบันกับผลลัพธ์ในอนาคตได้ชัดเจนขึ้น ช่วยให้เราเข้าใจว่าทำไมคนเราถึงเกิดมาแตกต่างกัน ทำไมถึงมีชีวิตที่ไม่เหมือนกันเลย มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ไม่ใช่โชคชะตาฟ้าลิขิต แต่มันเป็นผลมาจากกรรมที่แต่ละคนได้สั่งสมกันมาจริง
หมายความว่าพอเข้าใจกลไกตรงนี้แล้วจะช่วยให้เรายอมรับสิ่งต่างๆ ที่เกิดขึ้นกับเราได้ง่ายขึ้นหรือเปล่าคะ
ๆ ใช่ครับ มีส่วนอย่างมากเลย มันช่วยให้เรายอมรับผลของกรรมในอดีต ที่มันส่งผลมาถึงปัจจุบัน ได้ด้วยใจที่สงบมากขึ้น ไม่ตีโพยตีพาย โทษนั่นโทษนี่ โทษคนอื่น โทษฟ้าดิน
ค่ะ และที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นคือ มันทำให้เราตระหนักถึงพลังของการกระทำในปัจจุบันของเราค่ะ ว่าเราเนี่ยแหละคือผู้กำหนดอนาคตของตัวเองได้จริง ๆ ผ่านการเลือกที่จะทำดีหรือทำชั่วในตอนนี้ มันมอบความหวังและกำลังใจให้เรา ไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานการณ์แบบไหนก็ตามทำให้รู้ว่าเราเปลี่ยนแปลงมันได้ เราไม่ได้เป็นแค่เหยื่อของโชคชะตาที่ต้องยอมจำนนอย่างเดียว
ฟังดูมีพลังมาก ๆ เลยครับ ทำให้รู้สึกว่าเรามีอำนาจในการจัดการชีวิตตัวเองมากขึ้นนะครับ ทีนี้แล้วความสุขที่แท้จริงในทางพุทธศาสนาล่ะครับ คืออะไรกันแน่ ใช่การที่เราทำบุญเยอะ ๆ แล้วได้ไปเกิดในที่ดี ๆ ในสวรรค์ หรือในประเทศที่เจริญมาก ๆ อย่างที่เราคุยกันตอนต้นหรือเปล่าครับ นั่นคือสุดยอดของความสุขแล้วหรือยัง การได้เกิดในสุคติภูมิ เช่น เกิดเป็นมนุษย์ในสภาพแวดล้อมที่ดี หรือว่าได้ไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ ก็ถือว่าเป็นความสุขอย่างหนึ่งนะครับ เป็นความสุขที่ประณีตกว่าความสุขแบบโลกโลกทั่วไป แล้วก็เป็นผลของกรรมดีที่เราได้ทำเอาไว้
ค่ะ
แต่ในมุมมองของพุทธศาสนาแล้วเนี่ย มันยังไม่ใช่ความสุขที่แท้จริง หรือความสุขที่ยั่งยืนที่สุดครับ เพราะความสุขแบบนั้นมันยังอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรม มันยังไม่เที่ยง ยังต้องเวียนว่ายตายเกิดต่อไปอยู่ดี ไม่ช้าก็เร็ว พอหมดบุญก็ต้องกลับมาเกิดในภพภูมิอื่น ๆ อีก ความสุขนั้นมันยังไม่แน่นอน ยังมีความทุกข์เจือปนอยู่ลึกๆครับ
อืม แล้วความสุขที่แท้จริงที่ยั่งยืนคืออะไรคะ
เป้าหมายสูงสุดหรือความสุขที่แท้จริงในทางพุทธศาสนาก็คือ นิพพานครับ นิพพานคือสภาวะที่ดับสิ้นไปแห่งกิเลสทั้งปวง ดับสิ้นเชื้อที่จะทำให้ต้องเกิดอีกต่อไป เป็นความสงบอย่างแท้จริง เป็นอิสรภาพจากการเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏหรือที่เรียกว่าความสิ้นกรรม กรรมนิโรธนั่นเองครับ
ซึ่งหนทางที่จะนำไปสู่นิพพานก็คือ การปฏิบัติตามอริยมรรคมีองค์แปดที่เราได้คุยกันไปแล้วนั่นเอง
สั่งสมบุญต่างๆ หรือที่เรียกว่ากรรมขาวเนี่ย เป็นการสร้างฐานที่ดีนำไปสู่สุคติ ซึ่งก็ดีในระดับหนึ่ง แต่การเจริญมรรคมีองค์แปดหรือกรรมไม่ดำไม่ขาวเป็นไปเพื่อความสิ้นกรรมต่างหากที่เป็นทางตรงที่จะนำไปสู่การสิ้นสุดแห่งทุกข์คือนิพพานครับ
มีคำถามเพิ่มเติมอีกนิดค่ะ ที่เกี่ยวกับเรื่องการตั้งความปรารถนา หรืออธิษฐานบารมี ที่บางคนเชื่อว่าสามารถช่วยให้ไปเกิดในภพภูมิที่ต้องการได้ หรืออย่างเรื่องที่ว่าพระโพธิสัตว์สามารถเลือกภพชาติที่จะลงมาเกิดเพื่อบำเพ็ญบารมีได้ ตรงนี้มันเชื่อมโยงกับเรื่องที่เราคุยกันยังไงคะ มันขัดแย้งกับหลักกรรมไหม หรือว่ามันเป็นส่วนเสริมกัน
ครับ เป็นคำถามที่น่าสนใจมากครับ เรื่องอธิษฐานบารมี หรือการตั้งปณิธานกับเรื่องของพระโพธิสัตว์เลือกภพชาติได้เนี่ย จริง ๆ แล้วไม่ได้ขัดแย้งกับหลักกรรมนะครับ แต่เป็นเหมือนส่วนที่มาอธิบายกลไกที่ซับซ้อนขึ้นไปอีกครับ
อธิบายยังไงคะ
คือการอธิษฐานหรือการตั้งปณิธานเนี่ย มันคือการใช้เจตนาที่แรงกล้าและต่อเนื่องกำหนดทิศทางของการสร้างกรรมครับ เหมือนเราตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน แล้วก็มุ่งมั่นทำเหตุปัจจัยต่างๆ ให้สอดคล้องกับเป้าหมายนั้นอย่างไม่ลดละ
อ๋อ เหมือนการตั้ง จี พี เอส ให้กับการเดินทางของเรา
คล้ายๆ อย่างนั้นครับ พลังของอธิษฐานที่แรงกล้า ประกอบกับการสร้างบุญบารมีอื่น ๆ อย่างสม่ำเสมอ ทั้งทาน ศีล เนกขัมมะ ปัญญา วิริยะ ขันติ สัจจะ เมตตา อุเบกขาเนี่ย มันก็จะส่งผลให้กรรมที่เราทำมีกำลังมากขึ้น และมีทิศทางที่ชัดเจนขึ้น โอกาสที่จะส่งผลให้ไปเกิดในภพภูมิที่สอดคล้องกับปณิธานนั้นก็มีสูงขึ้นครับ ไม่ใช่แค่การอธิษฐานลอยๆนะครับ ต้องทำเหตุด้วย
แล้วกรณีพระโพธิสัตว์ล่ะคะ ที่ท่านเลือกเกิดได้
ครับสำหรับพระโพธิสัตว์ผู้บำเพ็ญบารมีมาอย่างยาวนาน จนมีกำลังบุญและปัญญาสูงมากแล้วเนี่ย ท่านมีความสามารถในการหยั่งรู้และควบคุมกระบวนการเกิดได้ในระดับหนึ่งครับ คือท่านสามารถมองเห็นภพภูมิที่เหมาะสมกับการลงมาสร้างบารมีต่อ เพื่อประโยชน์สุขของสรรพสัตว์ และด้วยกำลังบุญและอธิษฐานบารมีที่แก่กล้า ท่านก็สามารถโน้มน้าวจิตสุดท้ายก่อนตาย ให้ไปปฏิสนธิในภพภูมินั้นได้ตามที่ตั้งใจไว้ครับ
อืม
แต่นี่ก็ยังอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรมนะครับ ไม่ใช่ว่าเสกได้ตามใจชอบ เพียงแต่ท่านเข้าใจกฎนี้อย่างลึกซึ้ง และมีทุนคือบุญบารมีมากพอ ที่จะกำหนดทิศทางได้แม่นยำกว่าคนทั่วไปครับ เหมือนนักลงทุนที่เก่งมากๆ ย่อมเลือกการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนดีได้แม่นยำกว่านั่นแหละครับ
เข้าใจแล้วค่ะ ขอบคุณที่อธิบายขยายความนะคะทำให้เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยค่ะ ถ้าอย่างนั้นพอจะสรุปได้ไหมคะว่าจากที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ย การเลือกเกิดแบบชี้นิ้วเลือกจุดหมายปลายทางเลย อาจจะไม่ใช่ความหมายที่ตรงตัวนักในทางพุทธศาสนา แต่เราสามารถเลือกสร้างเหตุได้เต็มที่เลย
ครับ ใช่เลย
บุญบารมีต่างๆ และเลือกที่จะเดินตามทางอริยมรรคมีองค์แปดซึ่งการเลือกสร้างเหตุเหล่านี้ล่ะค่ะ ที่จะเป็นตัวกำหนดภพภูมิและอนาคตของเราให้เป็นไปในทางที่ดีขึ้น และนำไปสู่ความพ้นทุกข์ในที่สุดได้จริง
ใช่ครับ สรุปได้ตรงประเด็นที่สุดเลยครับ หัวใจสำคัญมันอยู่ที่การเลือกกระทำในปัจจุบันนี้แหละครับ การกระทำทางกายวาจาใจที่พยายามให้ปราศจากความโลภอโลภะ ความโกรธ อโทสะ และความหลงผิด อโมหะให้มากที่สุด
ๆ ค่ะ
นี่แหละครับ คือกุศลมูล คือรากเหง้าของความดีทั้งปวง กรรมที่เกิดจากรากฐานที่ดีงามเหล่านี้ ไม่เพียงแต่นำพาเราไปสู่สุคติในเบื้องหน้า แต่ยังเป็นฐานที่มั่นคง ให้เราสามารถเจริญปัญญา พัฒนาจิตใจให้สูงขึ้นไปเรื่อยๆ จนถึงขั้นดับทุกข์ได้อย่างแท้จริงด้วยครับ
เพราะฉะนั้นไม่ว่าใครจะมีความปรารถนาที่อยากจะไปเกิดในสภาพแวดล้อมที่ดีมากๆ อย่างเช่นในประเทศที่เจริญแล้วอย่างอเมริกา หรือที่ไหนก็ตามแต่ การมุ่งมั่นสร้างเหตุปัจจัยให้ถูกต้องตามคำสอน คือการให้ทาน รักษาศีล ไม่เบียดเบียนผู้อื่น มีเมตตา ไม่โกรธง่าย อ่อนน้อมถ่อมตน หมั่นศึกษาหาความรู้และที่สำคัญคือ ฝึกฝนจิตใจตามแนวทางอริยมรรคมีองค์แปดก็ยังคงเป็นคำตอบที่ดีที่สุด และสอดคล้องกับหลักการสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมที่สุดเลยนะคะ
ถูกต้องที่สุดครับ เพราะการเลือกที่จะทำกรรมในปัจจุบัน ก็คือการเลือกเส้นทางที่เราจะเดินไปในสังสารวัฏนี้ และในขณะเดียวกัน ก็เป็นการเลือกเส้นทางที่จะนำไปสู่ความสิ้นสุดแห่งการเดินทางนั้นด้วยครับ มันคือการเลือกวิถีชีวิต ไม่ใช่แค่การเลือกจุดหมายปลายทางอย่างเดียวนะครับ
วันนี้เราได้เจาะลึกกันในหลายแง่มุมมากๆเลยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องกรรม การเกิดใหม่ และความเป็นไปได้ในการกำหนดภพภูมิของเราจากมุมมองของพุทธศาสนา หวังว่าการสนทนาของเราในวันนี้จะเป็นประโยชน์ ช่วยให้หลาย ๆ ท่านเข้าใจหลักการสำคัญสำคัญได้ชัดเจนขึ้น และอาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้มุ่งมั่นสร้างกรรมดีกันมากขึ้นในชีวิตประจำวันนะคะ
ครับผม ผมก็หวังเช่นนั้นครับ และสำหรับคำถามชวนคิดทิ้งท้ายในวันนี้ก็คือ เมื่อเราเข้าใจแล้วว่าทุกการกระทำคำพูด และแม้กระทั่งความคิดของเราในปัจจุบันกำลังก่อร่างสร้างอนาคต และภพชาติต่อๆไปของเราอยู่ทุกขณะจิตจริง ๆ แล้วเราจะนำความเข้าใจนี้มาปรับใช้ในชีวิตประจำวันอย่างจริงจังได้อย่างไรบ้าง เพื่อที่จะลดละการสร้างเหตุแห่งทุกข์และเพิ่มพูนเหตุแห่งความสุข ทั้งความสุขในปัจจุบันและในอนาคต หรือแม้กระทั่งการสร้างเหตุเพื่อความหลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวงไปเลยครับ
ลองนำไปพิจารณาเป็นการบ้านกันดูนะคะสำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ